F ยี่สิบสอง Raptor คือเครื่องบินขับไล่ครองอากาศแบบล่องหนของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาพัฒนา โดยบริษัท LockheedMartin ร่วมกับโบอิงถูกสร้างขึ้น เพื่อให้เป็นเครื่องบินรบที่มีความเหนือกว่าศัตรูในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นความเร็วความคล่องตัวเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ และความสามารถในการหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์เทคโนโลยีล่องหนทำให้ศัตรูตรวจพบได้ยากใน ขณะที่ระบบ Super Cruise ช่วยให้บินเร็วเหนือเสียงได้ โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ทำให้ตอบสนองสถานการณ์รบได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยการปรับทิศทางแรงขับของเครื่องยนต์ตัก ช่วยให้ F ยี่สิบสอง พลิกเลี้ยว และควบคุมได้อย่างยอดเยี่ยม ในระยะประชิดข้อมูลสำคัญของ F ยี่สิบสอง ได้แก่การบินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเข้าประจำการในปี สองพันห้า สามารถทำความเร็วได้มากกว่า มอกสอง หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำหน้าที่หลักเพื่อครองอากาศ พร้อมบทบาทเสริมเช่นการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน และสนับสนุนสงครามอิเล็กทรอนิกส์นอกจากนี้ยังถูกออกแบบ ให้ควบคุมสนามรบด้วยข้อมูลที่เหนือชั้นทำให้ นักบินรับรู้สถานการณ์ก่อนฝ่ายตรงข้ามเสมอ F ยี่สิบสอง ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ดีที่สุด ในโลกแต่สายการผลิตได้ถูกยุติลงแล้ว และสหรัฐอเมริกาไม่อนุญาตให้ขายให้ต่างประเทศเพื่อป้องกันการรั่วไหลของเทคโนโลยีสำคัญด้านความมั่นคง จึงทำให้ F ยี่สิบสอง เป็นเครื่องบินรบที่มีเฉพาะสหรัฐเท่านั้นที่ครอบครองอยู่ในปัจจุบัน StealthTechnology ลดการสะท้อนเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยากมาก Super Cruise บินเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ใช้ Afterburner Thrust Vectoring ปรับทิศแรงขับได้ทำให้คล่องตัวสูงในระยะประชิด Advanced Sensor Fusion รวมข้อมูลจากเรดาร์และเซ็นเซอร์หลายชนิด เพื่อการรับรู้สถานการณ์ที่เหนือกว่า Electronic Warfare Capability รบกวนเรดาร์และระบบสื่อสารของศัตรูได้ Internal Weapon Base เก็บอาวุธไว้ภายในลำตัวเพื่อลดการตรวจจับของเรดาร์ Super Maneuverability เคลื่อนไหวท่าทางรุนแรงได้แม้ที่ความเร็วต่ำ High Speed High Altitude ทำความเร็วถึงมอกสองและบินได้ในระดับสูงมาก Secure Communication System เชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินอื่นได้แบบเข้ารหัส